หลังจากเกิดเหตุการณ์ดราม่าระหว่าง บีจีปทุมกับการท่าเรือ ช่วงท้ายเกมว่าลูกนี้จริงๆแล้วแฮนด์บอลหรือไม่ ผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ซึ่งแบ่งเป็น 3 ช่วงนะฮะ เดี๋ยวไปดูช่วงแรกกันเลย แบบแรกจะเป็นแบบ slow motion แบบที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะฮะ ดูกันเอาเองนะฮะ ถ้าแบบแรกยังไม่ชัดมาดูแบบที่ 2 โดยแบบที่ 2 นี้จะเป็นการเคลื่อนที่ของลูกฟุตบอลตามหลักฟิสิกส์เลยนะฮะ สังเกตตามลูกศรนะครับผม บอลจากเท้าจะพุ่งไปหาหัวเข่าตามลูกศรนะฮะ และบอลจะพุ่งขึ้นไปตามลูกศรประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆดูนะฮะ ว่ามีอะไรผิดธรรมชาติหรือไม่ ถ้าแบบนี้ยังไม่เคลียร์นะฮะ ผมมีแบบที่ 3 รับรองว่าดูเสร็จรู้เรื่อง แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับผม